ตัวเองมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ
อืม
มากขนาดไหนเนี่ย มันไม่ได้ผิดเลยครับที่คุณไม่รู้ แต่อย่างหนึ่งครับผมอยากให้คุณใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าคุณบอกว่า เดิมที่คุณคิดว่าคุณจะใช้จ่ายเดือนหนึ่งอะ
อืม
30,000
อืม
แต่ ชีวิตเรา มันต้อง 100% ถูกป่ะพี่
ถูกต้องครับ
เราต้อง work hard เราต้อง pay hard กูใช้แม่ง
ใช่
50,000 ถ้าเกิดคุณลดจากไอ้ 50,000 น่ะ ลงมาเหลือ 30,000 น่ะ ครับขอบคุณมากเลยครับก็อย่างที่บอกเนาะเราอยากให้มาสนใจในเรื่องของรายจ่ายครับ
อืมรายจ่ายนะ
พี่มิน ลองสังเกตไหม
ครับ
ย้อนอดีตไปเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว สมัยที่เรายังเรียน ประถม ปีที่แล้วพอเนาะ <laughs> เรายังวัยรุ่นเนอะ
ปีที่แล้วเลย มันไม่ใช่แล้วโอ้
<laughs> ยังวัยรุ่นกันอยู่เลยใช่ไหม
วัยรุ่น โอ้ คุยซ้ำอีกที <laughs> มี
เรายังจำกันได้ไหมครับว่า คำว่าปัจจัยสี่ของเราคืออะไรพี่มิน
ปัจจัยสี่ของเราคือ ปัจจัยสี่ของเราก็
มีอะไรมั่งจำได้ไหม
อะไรวะเสื้อผ้าใช่ไหม
เสื้อผ้า ว่าทำไม
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใช่ไหม
สองอย่างละ
ใช่ไหม
อะไรอีก
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
ถูกไหม
ใช่อย่างสุดท้าย
แล้วก็ Facebook <laughs> ยารักษาโรคแล้วอะไรวะเดี๋ยวนะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคก็ที่อยู่อาศัยดิเอ
ชีวิตนี้จะไม่แหลกอะไรเลยใช่ไหม้
ย ถูกต้องที่อยู่อาศัย
ก็
ใช่ไหม
มีเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค
ครับ ครับ
อะไรอีกอันน่ะ
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมที่อยู่อาศัยยารักษาโรค
ก็เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเหมือนกันปะวะ
อาหารใช่ป่ะอาหารครับ
<laughs>
สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับ คุณต้นสบายดีไหมครั่บคุณต้นนะคุณต้นเข้ามาทักทายคุยกันได้นะครับ
ใช อือฮึครับ สำหรับคนที่ดูทาง Facebook หรือว่าดูทาง YouTube นะครับลองย้อนกลับไปนึกถึงก็ได้ว่าปัจจัยสี่นะเมื่อปีที่แล้วที่เรายังเพิ่งจะได้เรียนกันนะมีอะไรบ้างเนาะ
อืม
แต่อย่างที่เมื่อกี้พี่มินบอกครับเรามีสี่อย่างเนาะปัจจัยสี่
ครับ
อาหาร
อืม
เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรค ถูกปะครับ ทีนี้ครับอยากให้ลองอย่างนี้
ใช่
สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ พี่มินด้วยก็ได้
อ่า
ถ้าสะดวกพอเนาะผมอยากให้ลองคิดอย่างนี้
ครับ
ในปัจจุบันของเราอย่างนี้ครับ เราคิดว่า ในสี่เรื่องเนี้ยทั้งอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเนี่ย
ครับ
เรา มีค่าใช้จ่าย ที่คิดว่าพอดีนะ
อืม
ที่คิดว่ามันพอแค่พออะ
อืม
แต่ละอย่างอะ ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน เอาแค่ที่เราคิดว่าพอนะเพราะอย่างตัวผมเองอ่ะ คือผม ไม่มีครอบครัวถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องที่อยู่อาศัยของผมอ่ะผมเช่าคอนโด เดือนหนึ่งอ่ะ10,000อ่ะ อาหารกินสมมุติก็ เดือนหนึ่งกิน3,000 5,000อยู่คนเดียว อ่ะ ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกเพราะผมก็ ขนาดผมไซส์เท่าเดิมครับพี่
ครับ
<laughs> วนไม่ได้ซื้อใหม่
วนวนลูปวนลูปใช่ไหม
<laughs> เออส่วนยารักษาโรคก็ส่วนใหญ่ผมก็ไปที่ประกันมากกว่า นะครับ
ครับอืม
อยากจะให้เวลาตรงนี้ครับกับพี่มินนิดนึงว่าเอ้ยเราลองมานั่งคิดดูว่าเอ้ยเอาที่เราพอดีพอดีอ่ะ
อืม ครับ
คิดว่าเป็นยังไง เออ
คิดว่าเป็นยังไงเหรอ
ถ้า ใช่
ค่าใช้จ่ายใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรเมื่อกี้มีคุณตาเข้ามาด้วยนะครับสวัสดีคุณตาด้วยนะ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณต้นด้วยนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับคุณตาคุณต้น แล้วก็คุณแม่ผมด้วย
อือฮึ คุณแม่
<laughs> นะครับ
<laughs>
ก็เผื่อจะได้เอาไปใช้นะครับแล้วก็จะได้ไปบอกคนที่บ้านด้วยนะมีประโยชน์นะครับก็เมื่อกี้ที่อูถามว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
อ่าฮะ ถ้า step แรกคือที่มันคิดว่าพอแค่พอ เออเท่าไหร่ มันอาจจะดูแค่พอแค่พอเอาแค่พอเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าปกติอาหารเรา
แค่พอ
ย้อนกลับไปเมื่อก่อน ที่มันมีแค่ปัจจัยสี่เนี่ยอาหารเรากินอะไร
ครับ
เรากินแค่เพื่ออยู่ปะ
กิน ถูกต้องกินเพื่ออยู่ใช่ครับ
ปะครับ ที่อยู่อาศัย ตอนนั้นเมื่อณตอนนั้นที่อยู่อาศัยของคนรุ่นนั้นคืออะไร
ก็บ้าน
กระต๊อ อ่ะบ้าน
ใช่
อ่ะ คือแค่บ้าน
ครับ
ไม่ได้มีความหรูหราอลังการไม่ได้แบบเอาหินอ่อนมาปูให้มันลื่นหัวแตกอะไรอย่างนั้นถูกปะ
อืม อืมอืมอืม
เครื่องนุ่งห่มนะ เมื่อก่อนเราเอาไว้ทำอะไรเราก็แค่บัง
ครับ
บางอย่างแค่นั้นแหละ
อืมแค่บางอะไรบางอย่าง
ถูกไหม
<laughs> โอเคนะฮะ
มันว่าจริงๆมันคือแค่บังแค่แบบกันพวกกันฝนกันร้อนกันหนาวอะไรพวกนั้นถูกปะ
ใช่บาง อ่าใช่
เออ ยารักษาโรคอ่ะอันเนี้ยมันอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่มันจำเป็นกับชีวิตในช่วงณ
ใช่ใช่
ตอนนั้นและช่วงเวลานี้
ใช่ครับ
อันเนี้ยคือ พื้นฐานทั้งสี่ตัว
อืม
ที่สำหรับผมมุมมองผมและกันผมมองว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่มันแค่พอ
จุดเริ่มต้นที่มันแค่พอใช่ไหม
แต่ ใช่แต่อย่าให้เรามาคิดว่าณ
อ่า
เริ่มคือผมเชื่อว่าแต่ละคนอะความพอของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
ถูกปะบางคนที่เขามีวิสัยทัศน์บางคนที่เขามีครอบครัวขนาดใหญ่
ใช่
คำว่าพอของเขาอาจจะต้องเป็นเลเวลหนึ่งแต่พอสำหรับผมสำหรับคนโสด
ครับ
เงินหนึ่งมีรายได้ประมาณ30,000 40,000ผมอยู่ได้
อืม
แต่สำหรับคนอื่นๆมันอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคำว่าพอของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้องเลย
แต่ผมอยากให้เขาให้มาลองดูว่าคำว่าพอในที่นี้ของเขาคือเท่าไหร่
โอ้ครับพูดคำว่าพอเนี่ยนึกถึงนายหลวงเลยนะครับก็โอ้สวัสดีคุณต้นนะครับ
ใช่
คุณต้นบอกว่าสวัสดีครับโค้ชสวัสดีท่านวิทยากรร่วมด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณต้น
คุณต้นดูคลิปจบยังนะอย่าลืมส่งซับมาให้ผมด้วยนะคุณต้น <laughs> นะครับก็วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของการบริหารจัดการ
เดี๋ยว ตามกันอย่างนี้เลย
การบริหารจัดการเงินนะครับก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัย4ใช่ไหม
อ่า
ก็
อืม
แต่ละคนเนี่ยมีปัจจัย4ที่มีความ ไม่เหมือนกัน
มีพื้นฐานไม่เหมือนกัน
มีพื้นฐานไม่เหมือนกัน
ความ พอเพียงไม่เหมือนกัน เออ
คุณต้นนี่มีครอบครัวยังครับพี่ตาคุณตามีครอบครัวยังครับ นะครับตอบมาได้มันจะดีเลย์ไปประมาณ10วิเดี๋ยวผมรอดูนะฮะก็
อ่า
ไปต่ออู
อ่าครับก็ผมถามพี่อยู่นั่นแหละครับ
เอาเราโอเคถามผมอยู่นะ
<laughs> ว่าพอเท่าไหร่อ่า
กดเอฟเฟกต์ไม่ทันเลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับทั้ง
ก็พอของ ผมก็ประมาณสัก
อืม
ถ้าใช้กันประหยัดประหยัดจริงๆนะผมก็จะใช้ให้ได้ประมาณสักแบบวันละประมาณ300
300เดือนหนึ่ง9,000โดยประมาณกลม
แต่ก็ไม่ค่อยถึงหรอกเพราะว่าผมจะประหยัด
ๆเพราะว่าไปให้คนข้างๆเป็นคนจ่ายใช่ไหม
นะครับ ไม่ใช่ ไปขอข้าวแม่กิน ไปขอข้าวบอก
อ๋อ
นะข้าวเช้าไม่ต้องประหยัดประหยัดไปแล้วนะครับส่วนน้ำเปล่าก็กินที่บ้านนะซื้อเครื่องมาเลย ใช่
นะ นี่
ประมาณ
ประมาณนั้น อ่ะเลเซเก้าพัน
7,000 แล้วของผม 7,000 7,000
7,000 อ่า อันนี้คือในเรื่องของตัวอาหารใช่ไหม
ใช่
อ่า อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าเป็น เครื่องนุ่งห่มอ่ะถ้าเกิดจริงๆอ่ะถ้าเกิดเสื้อผ้าเนี่ยคุยกับ
โอ้เสื้อผ้าเหรอ
ท่านที่เป็นผู้หญิงอันเนี้ยจะเอฟเฟกต์มากกว่า
ถ้าเป็นคุณผู้หญิงแล้วกันคุณผู้หญิง
<laughs> ถ้าเป็นคุณผู้หญิงน่าจะ
ก็จะแบบ ใช่ไหมคุณผู้หญิงก็จะแบบ
หืม
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณผู้หญิงก็จะแบบว่าใช้เยอะเยอะกว่าเราเวลาแบบซื้อเสื้อผ้าถูกไหม่
อ่าใช
นะครับ
เออถ้า
บางคนแบบซื้อเอาจินตนาการแล้วกันมีเสื้อผ้าเต็มตู้เลย ซื้อมาตัวหนึ่งเนี้ยถามจริงมีใครเคยใส่ซ้ำบ้างไหม
อืม
ฮะ นะครับผู้หญิงที่ฟังอยู่นะฮะ
เออ
ใส่ซ้ำบ้างก็ได้
อันนี้พูดถึงใคร
ไม่ใช่นะพูดลอยๆไปนะครับก็
<laughs>
ผู้หญิงสุภาพสตรีก็เป็นไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าผู้หญิงก็จะช
ก็ปกติใช่
อบเปลี่ยนชุดเปลี่ยน แต่งตัวถูกไหมครับ
เออ ใช่ครับ
อืม
ก็ อย่างที่ผมบอกแหละถ้าเกิดเรื่องนี้ถ้าเกิดมีคุณผู้หญิงที่แบบได้เข้ามาลองฟังเนาะอยากให้ลองคิดตามว่าจริงๆแล้วความพอเพียงในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าอะไรอะของคุณอะคิดว่าประมาณเท่าไหร่
ใช่ โอ้โหน่าจะแบบบางคนก็น่าจะหลายพันนะ ตัวหนึ่งก็
แล้วก็แล้วแต่ความพอเพียงไง
ใช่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 
<laughs> อย่างที่บอกครับเพราะว่าในแต่ละคนอ่ะมันมีระดับความรับผิดชอบที่มันไม่เหมือนกันอยู่คนเดียวก็เท่านึง
อ่า
อยู่ครอบครัว3คน4คนหรือแบบมีคุณพ่อคุณแม่ฝั่งเราคุณพ่อแม่ฝั่งแฟนอีก
ครับ อืม
กลายเป็นครอบครัวเริ่มเลยเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบแต่ในแต่ละเรื่องก็จะไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ ไม่เหมือนกันซื้อมาเสร็จปุ๊บใส่ไปวันเดียวนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็
เออ
โพสต์ขายออนไลน์
<laughs>
เห็นทุกคืน
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
<laughs> นะครับ
อันนี้บอกคนข้างๆแล้ว
อันนี้เห็นในอินเทอร์เน็ตเขาก็เห็นพวกแบบพิมพ์ริพายอะไรเขาทำนะ
เออ
เราก็เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆนะครับ
เออครับก็
เครื่องนุ่งห่มไป
อย่างที่บอกเนาะที่อยู่อาศัย
อืม
ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ อันนี้อาจจะแล้วแต่เพราะว่าบางคนมันมีเรื่องของความจำเป็น
อืม
ในเรื่องของการเดินทางการอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันก็จะสูงอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าลองคิดนะครับ บางที ถ้าเราอยู่คนเดียว
อืม
เราอยู่ห้องสตู กับห้องวันเบด
ครับ
ห้องหนึ่งห้องนอนพื้นที่ต่างกัน
อืม
เข้าใจมันอาจจะมีสเปซที่มันแตกต่างกัน แต่ถามจริงๆคุณอยู่ห้องสตูดิโอกับคุณอยู่ห้องหนึ่งห้องนอนเนี่ย คุณปลอดภัยเหมือนกันปะวะ
อืม
ถูกไหม
อีกดอกเอาไปอีกดอก ปลอดภัยเหมือนกันสิครับ
<laughs>
มันก็ต้องปลอดภัยนะ
เออ ถ้าเกิดคุณไม่ไปแจกกุญแจหรือแจกคีย์การ์ดให้ใคร
ถูกต้องใช่
เออเนาะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของยารักษาโรค
อืม อืม
อันนี้ผมมันไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะว่าแต่ละคนมันมีเรื่องของสุขภาพที่มันต่าง
ถูกต้อง
คนที่แบบสุขภาพเขาแข็งแรงเขาอาจจะไม่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ อันนี้ผมอยากให้เขาไปลองดูว่าในมุมของประกันมากกว่าว่า ประกันที่เขาซื้อ มัน พอ หรือเกินพอ
อืม นะครับก็ cover
เพราะผมเชื่อว่าใคร หลายๆคนเนี่ย เฮ้ยแกช่วยหน่อย จัดไปหนึ่งฉบับ แกอีกละ
แปลว่าพี่อูเคยเจอมาก่อนนะฮะพาดพิงถึงใครหรือเปล่านะฮะพาดพิง
มันมีใครหลายๆคนครับอย่าว่าแต่ใครหลายคนผมเองก็เคยซื้อแบบ
อืม
ช่วยกันแล้วสุดท้ายแล้วอะ
อืม
เราไม่ได้เป็นคนที่แบบสุขภาพไม่ได้ดีไม่ได้แย่
อืม
แล้วเราก็จ่ายประกันแบบจ่ายทิ้ง
คือสุขภาพดีนั่นแหละถูกไหม
ก็จ่ายทิ้งอ่ะแต่ทิ้ง
<laughs> เป็นคนสุข ใจทิ้งใจทิ้ง
ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วเรียกว่า ทิ้งไปเดือนหนึ่ง 1,000 2,000 เพื่ออะไรเนี่ย
อืม
อะไรแบบนั้น
ครับครับ
นะครับ อันเนี้ยคือความพอเพียง แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ลองดูครับ แล้วปัจจุบันน่ะแม่งเป็นยังไงวะ
อืม
อยากให้คนที่ลองที่มาดูทั้งในไลฟ์ทั้งใน YouTube
ครับ
หรือในช่องทางไหนๆก็ตามนะครับ อยากให้ลองคิดนะ
อืม
ระหว่าง เมื่อก่อน ที่เราคิดว่าเราน่าจะมีแค่นี้พอ กับสิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันเป็นยังไง
อ่า อืม
ถ้าสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ ก็ same same ใกล้เคียง
อืม
ผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ ถือว่าบริหารจัดการได้ดีนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม แต่สำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่า ฉันคิดว่าเท่านี้ก็ได้นะ แต่ถึงเวลาฉันมาเท่านี้
อืม
<laughs> จากเท่านี้ อันเนี้ย
<laughs> เคยทำบัญชีแล้วเห็นบัญชีตัวเองรู้สึกแบบกุ้มใจกุ้มใจมาก
นะครับ
ครับ
ซึ่ง ถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า ตัวเองมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะ
อืม
มากขนาดไหนเนี่ย มันไม่ได้ผิดเลยครับที่คุณไม่รู้ แต่อย่างหนึ่งครับผมอยากให้คุณใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะ ถ้าคุณบอกว่า เดิมที่คุณคิดว่าคุณจะใช้จ่ายอย่างของพี่มินนะครับ อย่างของผมแล้วกันเนาะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราใช้จ่ายแค่เดือนหนึ่งอะ
อืม
30,000
อืม
แต่ ชีวิตเรา มันต้อง 100% ถูกป่ะพี่
ถูกต้องครับ
เราต้อง work hard เราต้อง pay hard กูใช้แม่ง
ใช่
50,000
work hard pay hard hard เลยเหรอ
<laughs>
50,000 เลยเหรอโห
คำถามเลยนะ คือ ถ้าเกิดคุณลดจ่าย 50,000 น่ะ ลงมาเหลือ 30,000 น่ะ มีใครเห็นอะไรบ้างไหม จากที่คิดว่าเขาเนี้ย
กำไรเพิ่มขึ้นใช่ไหมเขาเรียกว่า
<laughs> กับส่วนตรงเนี้ยที่เราเห็นน่ะ
มีส่วนต่างอยู่20,000ที่ลดลง
ถูกครับ
นะครับ
ถูกครับ
แปลว่าได้เพิ่มขึ้นด้วย20,000
แล้ว จะใช้คำว่าเพิ่มขึ้นก็ได้
อ่า
มันเพราะแปลว่ามันแปลว่าอะไร แปลว่า คุณไม่ต้องพยายามออกไปทำอะไรเลยครับ เพื่อที่จะให้ได้เงินเพิ่ม
อืม
ถูกไหม แต่คุณแค่ลด
แต่เงินมันเพิ่ม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
คุณแค่ลดอะไรบางอย่างลงครับ
ครับ
คุณก็จะมีเงินในกระเป๋า เหมือนว่าเงินเพิ่มนะ โดยการออกไปหาข้างนอกเปล่า คุณแค่ไม่ได้ควักมันออกไปเพิ่ม
คุณแค่ไม่ต้องมันควักมันออกไปเพิ่มโอ้โหใช่เลย
ตามไลฟ์สไตล์
ใช่ไหมฮะ โอ้กีการ์ดเลย ใครที่ยังเขาเรียกว่าลองบริหารจัดการเนี่ยจะเจอสิ่งนี้นะครับใครที่แบบ
มันไม่ใช่มันแค่
มีรายรับนะครับลอง ไม่ควักจ่ายเพิ่ม นะครับแต่มา
อืม
เขาเรียกว่าบริหารจัดการ นะครับให้มันไม่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกที่ผมแนะนำคือคุณจะไม่เห็นส่วนต่างตรงนี้หรอก ถ้าคุณไม่ได้ทำอย่างนี้
อย่างทำอะไรครับอูอาจารย์อูครับ
มันเป็นสิ่งที่พี่มินพูดไปตั้งแต่เริ่มแล้วว่า
อืม
พี่มินน่ะ ที่สามารถบริหารจัดการเงินได้ เพราะการที่พี่มินทำบัญชีไหม
โอ้ใช่เลยครับ
การ คือถ้าเกิดบอกเขาว่าบัญชีเนี่ยมันก็จะแบบดูแบบโอ้โหยุ่งยากเยอะตัวเลข ลองอย่างนี้ก็ได้ครับ แค่บัญชีแค่ทำรายรับรายจ่าย คุณแค่จดว่าคุณมีรายได้อะไรเข้ามาบ้าง
อืม
คุณจ่ายอะไรออกไปบ้างณสิ้นเดือนคุณมาดูว่า คุณรับเท่าไหร่คุณจ่ายเท่าไหร่เงินคงเหลือเท่าไหร่ แค่นั้นแหละ คุณจะถึงบางอ้อว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมคนบางคนที่ ทำงานอยู่นั่งข้างๆบางทีนั่งข้างๆด้วยกัน แค่กลางเดือนหรือแค่แบบ เกือบสิ้นเดือน เขาจะเริ่มแบบ
อืม
หามาม่าต้มกินหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ในขณะที่เราอาจจะแบบไม่ได้แบบขนาดนั้น แต่เราจะกินมาม่าเหมือนกันเมื่อเราอยากกิน ไม่ใช่ว่าเราจะต้องกินมาม่าเพราะเราต้องกิน
ใช่ อืม เพราะเราอยากกินจริงไม่จริง
เออ อืม
ใช่เลยฮะ
มาม่าจริงๆมาม่ามันอร่อยอยู่นะ
อร่อยดีกินนานๆก็จะแบบหัวโล้นนะฮะ
<laughs>
<laughs> นะครับพี่อูก็เนี่ยที่หัวหายไปนี่คือไปตัดผมไม่ใช่กินมาม่าเยอะเกินไป
ไม่ใช่
<laughs> นะครับล้อเล่นล้อเล่น
แต่ผมมันร้อนนะครับก็
อ๋อมันร้อนมันร้อน
อยากให้ลองดูครับว่าทำบันทึกรายรับจ่ายครับแค่เดือนหนึ่งคุณจะเห็นแล้วว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณรู้สึกว่า
อืม
แม่ง เกินเหตุปะวะ
เมื่อกี้อะไรนะทำบันทึก
กินเยอะไปปะวะ บันทึกรายรับรายจ่าย
รับจ่าย อ่าโอ้ใช่เลยฟังดีๆนะฮะ
เออ แล้วก็มาดูแค่
ทำบันทึกรับจ่ายใช่ไหม แล้วก็มาดูแค่อะไรนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ มาดูสิ้นเดือน ว่าเงินจริงอ่ะ เราเหลือไหม
อืมโหเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็คุณต้นนะครับกับคุณตาแล้วกัน ถ้าเกิดว่าทำอยู่แล้วนะครับก็ ทำเพิ่มเติมต่อไปดีอยู่แล้วนะครับหรือไปบอกเรื่องราวเรื่องพวกนี้ให้กับคนรอบข้างของเขาของเรานะครับก็จะได้เป็นประโยชน์กับเขาด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทำอ่ะ ให้ลองเริ่มต้นทำบัญชี รายรับรายจ่ายง่ายๆนะครับอาจจะจดลงสมุดก่อนก็ได้ใช่ไหม นะครับ
จริงอืม
ในมือถือก็ได้ในสมุดดีกว่า
ใช่ ก็จริงๆมันได้สองแบบถ้าเกิดแบบถ้าเกิดเป็นในหนังสือในสมุดอย่างเงี้ย คนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหฉันต้องแบกหนังสือเล่มหนาๆไปเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า สำหรับใครใครหลายๆคนที่รู้สึกแบบนั้นอยู่ก็ ผมมีทางแก้
มีทางแก้นะฮะ ยังไงครับอูครับ
โทรศัพท์ ในโทรศัพท์มันมีแอปที่จดบันทึกรายรับรายจ่ายอยู่เยอะมาก
เยอะมากนะ
น่ารักน่ารักก็มี
ใช่มีเยอะมากจริงตอนนี้นะครับ
ทีเนี้ยครับ ทีเนี้ยครับคุณแค่แบบ ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องทำ100%